ต่อไปนะครับจะเป็นการเล่าเรื่องที่นักเรียนได้ไปเที่ยวกัน แต่คุณครูเนี่ย จะใช้การสุ่มเพื่อให้นักเรียนออกมานะครับ
คือเถ
นี่คุณครูก็
ไหนกล่องครูเถวะ
ทำวงล้อมแล้วจะโดนชื่อใครนะมาดูเลย
ครูเถ
หนึ่ง ลุ้นนะ ไม่ต้องหมุนกล้องมาตามคุณครูนะ ฮึบ มาแล้วครับมาแล้วครับ และผู้โชคดีคือ
คือแพรว
เดี๋ยว
กัญญา
น้องกัญญา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศนีพีดี ชื่อเล่นชื่อน้องการค่ะ หนูจะมาเล่าเรื่องไปเที่ยวร้อยเอ็ดค่ะ ฉันได้ไปเที่ยวร้อยเอ็ดไปกับครอบครัว ฉันไปส่งพี่เรียนโรงเรียนท่าม่วงวิทยาคม ที่ฉันสอบติดโรงเรียนท่าม่วงวิทยาคม ฉันได้ไปรับไปส่งตลอด แต่ช่วงนี้โควิดระบาด ฉันไม่ได้ไปรับพี่เลย ฉันโทร หาพี่ตลอด แต่ฉันก็ คิดถึงตลอด แต่ ทำได้แค่โทรหา ถ้าโควิดหมด ฉันจะได้ไปร้อยเอ็ดอีกที ฉันไปรับพี่ แต่ช่วงนี้เราต้องกักตัวก่อน เพราะช่วงนี้โควิดระบาดทำอะไรก็ต้องใส่ผ้าอนามัยตลอด
ใส่ผ้าอนามัยตลอด
เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อย